ก็คือป่าตะวันออกรวมไปถึงป่าบรีไนซึ่งเป็นพื้นที่ราบค่ะ
มะกรูด มะกรูด
แต่ว่าตามธรรมชาติของช้างนะคะคุณผู้ชมช้างเนี่ยจะชอบหากินในพื้นที่ราบมากกว่าพื้นที่สูงอย่างเขาใหญ่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขา
กรูด กรูด เออมะกรูดไม่ใช่มะกรวด
และช้างใหญ่ก็เลยนิยมพบช้าง
<laughs> ไปมั่วอีกแล้ว
นี่อะไรผักกาดหัว
บรีไนที่พบทั้งช้างเผือกแล้วก็ช้างเผือกแล้วหลายช้างด้วยกันนะคะ
หรือเรียกอย่างว่าไชเท้า
ช้างที่มีลักษณะเป็นช้างศึกนี้ต้องมีลักษณะยังไงนะคะก็จะต้องมีช้างจะต้องใส่ตัวผู้ก่อนจากนั้นขนาดรูปร่างต้องใหญ่โตกำยำมีงาขนาดใหญ่
เออไชเท้า นี่อะไรมะเขือเทศ เออ
แล้วก็ยาวได้ระดับที่จะสามารถใช้ชนแล้วก็แทงคู่ต่อสู้นะคะกะโหลกศีรษะก็จะต้องหนาและใหญ่ด้วยค่ะ
นี่ กะหล่ำปี ขิง
และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ ลองสังเกตภาพจิตรกรรมสมัย
นี่พริก
เผ็ดเผ็ด
โบราณนะคะ ก็จะเห็นว่า
พริกเผ็ดเผ็ดใช่ไหมพริกเผ็ดเผ็ด chilli
ภาพของช้างที่อยู่ในสงครามยุทธหัตถีเนี่ยนะคะ ก็จะมีลักษณะที่หน้าเชิดหลังต่ำนะคะ
chilli เออ นี่มันเทศ
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยแหละค่ะสาเหตุก็เพราะว่าจะแสดงถึงความมั่นคงแข็งแรงนะคะ
หน่อไม้
เวลาที่ไปชนกับคู่ต่อสู้เนี่ยนะคะ
หน่อไม้
ก็จะแสดงว่าไม่ล้มง่ายๆค่ะ
นี่มะระ
เออน่าเชิดช้างต่ำด้วยเลยเชิด
มะระ
ช้างเผือกนั่นเองว่าช้างศึกขอบคุณมากครับ
มะระ
จากเรื่องของช้างครับคุณธนินวัฒน์บอกว่ายังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ใกล้จะสูญพันธุ์เช่นกันนั่นก็คือกอริลลาเราติดตามในทีวีสามร้อยหกสิบองศาครับ
มะระ กะหล่ำดอก
พลอยอะแหละ
สวัสดีครับนี่คือทีวีสามร้อยหกสิบองศาโชว์ความเปลี่ยนแปลงของโลกในเรื่องเด็ดเย็นนี้
กะหล่ำดอก นี่อะไร พริกหยวก
วันนี้มาดูภัยคุกคามกอริลลาครับ
เออ
พี่พลอยนึกว่าเป็นหนอนเขียวๆ
ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าที่เกิดขึ้นทั่วโลกนั้นได้เป็นภัยคุกคามทรัพยากรพันธุกรรมอย่างรุนแรงเลยนะครับ
นี่ไง หัวหอม หัวหอม
ไม่เว้นแม้แต่กอริลลา
นี่อะไรมะนาว
เราไปดูเรื่องนี้ในแอฟริกากลางนะครับ รายงานขององค์การสหประชาชาติฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าประมาณการว่ากอริลลาอาจเหลืออยู่ในโลกเพียงสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ไงของโปรดพลอยเนี่ย ข้าวโพด
ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จากปัญหาภัยคุกคามต่างๆ
หน่อไม้ฝรั่ง
แต่รายงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามซึ่งเป็นฉบับใหม่ระบุว่ากอริลลาอาจจะสูญพันธุ์ภายใน
หน่อ ไม้
หกถึงสิบห้า
ฝ
ปีข้างหน้า
รั่ง
ปัจจัยที่ทำให้เป็นเช่นนั้น ต้องดูจากรายงานร่วมขององค์การสหประชาชาติ
นี่อะไร